สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพครับ วันนี้จะมีรถไฟขบวนพิเศษนำเที่ยวนะครับ ขบวนที่ 921 นะครับ กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็เป็น ปีนี้เป็นเที่ยวแรกนะครับ ผมมาเก็บบรรยากาศที่สถานีกรุงเทพนะครับ ทางขบวนที่ 921 นะครับ ออกเวลา 7:40 น.นะครับ นี่ครับ ชุดรถ นะครับ ของขบวนที่ 921 นะครับ กรุงเทพ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ นี่ครับ ก็ออกเวลา 7:10 น.นะครับ ก็นำบรรยากาศที่สถานีกรุงเทพมาฝากกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเดินดูริ้วชุดขบวนก่อนนะครับ ว่า มีริ้วชุดขบวนอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้รถ ปรับอากาศนั่งนอนชั้นที่2นะครับ ก็ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ ก็เป็นภายในนะครับ ก็ไปดูด้านในกันครับในตู้อันที่เป็นตู้ปรับปรุงใหม่นะครับ เนี่ยครับก็ผมเอาภาพไปเอา มาฝากกันแล้วนะครับมีโอกาสได้ขึ้นมานะครับ เป็นรถนั่งและนอนชั้นที่2นะครับปรับปรุงใหม่นะฮะ ก็แอร์ค่อนข้างเย็นสบายเลยครับมีการปรับปรุงหลอดไฟใหม่นะ ครับ อันนี้เป็น ที่นั่งและนอนนะครับอันนี้จะเป็น2เบาะนะครับ ก็เป็นที่นั่งก่อนนะฮะ กลางคืนก็เป็นที่นอนนะครับด้านบนชั้นบน นี่เป็นชั้นล่างนะฮะ อันนี้ก็เป็น ที่วางของนะครับที่วางแก้ววางขนมวางของนะครับเนี่ยครับมีโต๊ะปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างดูดีเลยครับ ด้านบนก็นี่ครับชั้นบนเตียงนอนนะฮะสองฝั่ง หลอดไฟครับก็หลอดไฟเป็นโคมกลมๆครับ ก็สว่างดีครับ นี่ครับด้านบนก็มี เวลานอนก็ มีหลอดไฟไว้เปิดตอนคืนนะครับเนี่ยครับเปิดปิด นี่ครับปรับปรุงใหม่นะครับสวยงามเลยครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ เนี่ย ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็มีที่จับด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นกระจกด้านนอกนะครับชมวิวอะไรเนี่ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีที่นั่งนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับเปิดมาได้ ก็นั่งชมวิวได้นะครับ ปิดเก็บเนี่ยครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับเย็นสบายมากครับรถนั่งและนอนปรับปรุงใหม่นะครับชั้นที่2นะฮะ นี่ครับสีสวยนะครับเป็นสีเบาะก็เป็นสีแดงนะฮะ แดงสดเลยครับ นี่ครับชั้นบนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็มองย้อนกลับไปนะครับนี่ฮะ โอเคก็นำมาฝากกันแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูข้างในของ คันนี้นะครับตู้นี้นะครับว่าเป็นยังไงหลังการปรับปรุงใหม่นะครับ นี่ครับ ก็นำมาฝากกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามมันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ก็ได้รถนั่งนอนปรับปรุงใหม่นะครับนะครับพ่วงท้ายสุดเลยครับชั้นที่2นะครับสีแดงเนี่ยครับ นะฮะ แล้วก็มีพ่วงบชทป107นะครับอันนี้น่าจะเป็นโบกี้ชั้นโทปรับอากาศ นะครับ นั่งนะครับ ถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะครับข้อมูลนะครับ นะครับ เป็นตู้แบบเบาะนั่งนะครับ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าพ่วงกี่คันนะครับหน้าพ่วง13คันนะฮะ คันท้ายสุด13อันนี้คันที่12นะครับ นะครับ ก็เป็นตู้บลูเทนนะฮะสีม่วงนี้จะเป็น บลูเทนนะครับที่หลายคนอยาก นั่งนะครับกับใช้บริการนะครับ นี่ครับ รถปรับอากาศน่ามีประมาณ3คันท้ายนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นรถ พัดลมนะฮะ มาอยู่ด้านหน้านะครับรถพัดลม
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปขบวน
นี่ครับ
5กรุงเทพ
นี่เป็นตู้พัดลมแล้วอันนี้
เที่ยวกำหนดเวลา
นะครับ
6:59 น.กรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 6ค่ะ
บชส251นะครับหมายเลข
สถานี
อันนี้ก็เป็นตู้ชั้น3นะครับ
อยู่ใน
ก็ธรรมดา
ค่ะสำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถเร็วขบวนที่111กรุงเทพเมืองไทยเที่ยวกำหนดเวลา7 นาฬิกา
อันนี้คันที่ 10/3 นะครับ
ชานชาลาที่ 4ค่ะ ขบวนรถเร็วขบวนที่111กรุงเทพเมืองไทยเที่ยวกำหนดเวลา7 นาฬิกาจอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 4ขอบคุณค่ะ โปรดทราบขณะนี้ในเวลาประมาณ1 นาทีจะได้เวลาไปถึงขบวนที่997กรุงเทพแม่โครกระหลวงจะวิ่งในชานชาลาที่ 11ออก
อันนี้คันที่ 10/1 นะฮะ
ค่ะ โปรดทราบผู้โดยสารที่มีโดยสารเดินทางกับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่921กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เที่ยวกำหนดเวลา
อันนี้ก็มองย้อนกลับไปนะครับ
7:00 น.กรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลา
ก็เป็นชั้น3แถวหน้า
ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว
ที่ติดรถจักรจะเป็นชั้น3หมดเลยนะครับ
กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
รถแอร์ก็จะมีอยู่ด้านหลังนะครับ 3ตู้ท้ายนะครับ
7:10 ขบวนโดยสารเทียบอยู่ในชานชาลา
ตอนขาไปนะครับ
ค่ะ สำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณา
ก็จะอยู่ช่วงท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ชั้น3หมดเลยใครอยาก
อย่างเจ้าหน้าที่
รับลม
ที่เจ้า
ธรรมชาตินะครับ
หมายเลข2
ก็นั่งชั้น3ครับใครอยากนั่ง
หมายเลข ก่อนจะขึ้นขบวนรถในชานชาลา
รับลมเย็นแอร์
ค่ะ
นะครับก็
ขบวนพิเศษนำเที่ยวขบวนที่921กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เที่ยว
ซื้อตั๋วแบบ
7:00
แอร์ไปนะครับ
ขบวนโดยสารเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 4ค่ะ
ลมแอร์นะครับ สบายๆนะครับ แต่ผมแนะนำให้ ถ้าเป็นผมก็จะ แบบ แอร์ธรรมชาติแบบธรรมชาติมากกว่านะครับแบบชั้นลมชั้น3เพราะว่ามันได้วิว นะครับ มันได้วิวธรรมชาติดีนะครับแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้โอเคดีครับ นะครับก็นำมาฝากกันนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆนะครับจนถึง รถจักรนะครับว่าวันนี้ได้รถจักรยี่ห้ออะไรหมายเลขอะไรนะฮะ นี่ก็คันที่7เกือบ20คันนะครับ นี่ครับตู้ชั้น3ก็เป็นตู้ปรับปรุงใหม่นะครับเบาะจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะนี่ครับ เบาะจะเป็นสีน้ำเงิน นู่นหัวรถจักรอยู่นู่นเลยครับ ไม่รู้มายังนะครับ เหมือนจะมาต่อแล้วมั้ง ก็เป็น เที่ยวแรกปฐมฤกษ์นะครับ วันนี้วันที่เสาร์ที่14พฤศจิกายนนะครับ2563ก็เป็น เที่ยวแรกขบวนแรกของปี63เลยนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ ก็น้ำในเขื่อน ป่าสักก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็รถออกก็จะประมาณ 7:10 น.นะครับ ก็จะมีเดินรถทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ปีใหม่ไม่มีเดินนะ เพราะว่ารถไป เทศกาลนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับคันแรกครับ คันที่1นะครับ ก็ติดกับหัวรถจักรเลยนะครับ ก็ได้ฮิตาชินะครับ หมายเลข4520นะครับ นี่ครับได้ฮิตาชินะครับหมายเลข4520นะครับ เนี่ยครับ ก็ออกเวลา 7:10 น.นะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับ บรรยากาศนะครับ เที่ยวปฐมฤกษ์นะครับรถจักรไอ้น้ำเอ้ยรถจักรไอ้น้ำโทษที รถไฟนำเที่ยวกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับติดรถจักรไอ้น้ำขอโทษทีนะครับกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ วันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะครับเที่ยวเวลา 7:10 น.นะครับ ก็สามารถ เที่ยวได้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตลอดจนถึงเดือนมกราคมนะครับสามารถจองตั๋วได้เลยนะครับมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับแต่ปีใหม่ไม่มีวิ่งนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับแล้วผมจะ ถ่ายตอนที่ ขบวนออกจากสถานีกรุงเทพด้วยนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ